วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่จะต้องออกไปสำรวจข้อมูลครอบครัวที่อยู่กันอย่างยากลำบาก เป็นครอบครัวที่ยากจนตามชุมชนออกไปสำรวจอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเก็บข้อมูล ครอบครัวที่ยากจนเพื่อเป็นข้อมูลของเขตพระโขนงนะคะ ก็จะได้ไปวิเคราะห์ให้ความช่วยเหลือกัน ทำข้อมูลเสร็จเร็ว ผู้ที่ลำบากยากจนก็จะได้รับความช่วยเหลือเร็วด้วยนะคะ ไปกันค่ะ นี่ก็ขี่รถ ออกตระเวนตามชุมชนนะคะ เมื่อวานนี้ ชุมชนหนึ่ง ได้มาสี่ครอบครัว ครอบครัวหนึ่งสำรวจกว่าจะเสร็จก็เกือบเกือบชั่วโมง อาจจะเป็นข้อมูลของการ ให้ความช่วยเหลือของกระทรวงพัฒนาสังคมต่อไปด้วย เมื่อวานนี้ที่ไปสำรวจก็เป็นที่ตาบอดอยู่ท้ายซอย ถ้า มีคนบอกแค่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็คงไม่รู้จัก เมื่อวานก็ลองขี่รถเข้าไปดู ก็ไปเจอฝูงหมาเยอะมาก วนรถกลับเลยค่ะ กลัวมากเลยกลัวหมากัด พอดีเจอคนเดินอยู่ในซอยเขาพาฝ่าดงหมาเข้าไป ก็ไปเจอครอบครัวที่จะต้องเดินข้ามสะพานปูนข้ามคลองบ้านหลายไปอีกฝั่งหนึ่ง ถึงได้รู้ว่าเป็นครอบครัวที่อยู่ลำบากยากจนน่าสงสาร บางครอบครัวน่าสงสารจริงๆนะคะ ไปแย้มสวน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ออกมาสำรวจครอบครัวคนยากจนให้กับสำนักงานเขต เดินเลาะคลองมานะคะ เนี่ยเป็นเขื่อน จากนี้ไปก็ซอยว่าตรงที่ยืนอยู่วชิรธรรมห้าสิบเอ็ด ตรงนี้เป็นสี่สิบเก้าเลาะไปถึงหน้าชุมชนที่ตัวเองเป็นกรรมการอยู่ได้ แต่เมื่อสักครู่นี้ก็เดินมาทางด้านนี้นะคะ เอารถไปจอดอยู่ซอยวชิรธรรมห้าสิบห้า แล้วเดินเลาะเลาะเลาะเนี่ยตามเขื่อนมา ดีนะคะว่าเดี๋ยวนี้มีเหล็ก สีแดงๆตรงเนี้ยกั้น เมื่อก่อนเนี่ยไม่มี แล้วก็มี ข่าวแล้วก็มี เรื่องราวอุบัติเหตุที่คนตกน้ำตายหลายราย เอ่อพอเกิดเหตุขึ้นมาก็หน่วยงานราชการก็มาทำ โครงเหล็กเพื่อจะกั้นเพื่อกันการเกิดอุบัติเหตุตกน้ำ แต่เวลามีขยะเยอะๆสำนักงานเขต ฝ่ายสิ่งแวดล้อมฝ่ายรักษาความสะอาดก็มาช่วยกัน เก็บพวกวัชพืชที่อยู่ในคลอง ตรงนี้ก็คือคลองบ้านหลายนะคะ เก็บพวกวัชพืชขึ้นเพื่อจะเปิดทางน้ำไหล ป้องกันการน้ำท่วมตามชุมชน ตอนนี้ก็ได้รอเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต ที่ออกไปสำรวจข้อมูลครอบครัวของคนยากจน พอพบปัญหาว่าครอบครัวไหนที่ ลำบากยากจน เราก็จะขอทางเขต ขอถุงยางชีพก็คือเป็นเคสเร่งด่วนที่เราจะต้องช่วยเหลือเบื้องต้น นะคะ ส่วนข้อมูลที่เก็บไป เดี๋ยวสำนักงานเขตก็จะร่วมกับ สำนักกทม ตรวจดูข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์แต่ละครอบครัวว่าครอบครัวไหนเดือดร้อนก่อนให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนแล้วเดี๋ยวค่อยดำเนินการต่อไปนะคะ นี่ก็คือในซอยที่เราจะเริ่มเดินทางเข้าไปถึงท้ายซอย แต่วันนี้ไม่อยากเอารถเข้าไปเพราะว่าวันก่อนที่เข้าไปแล้วเนี่ยมีหมาฝูงใหญ่เป็นหมาจรจัดที่ดุมากใครเข้าใครออกมันก็ไล่กัด อุตส่าห์หนีหมาจรจัดที่มันดุดุไล่กัดคนมาจากซอยวชิรธรรมห้าสิบสามก็มาเจอ วชิรธรรมห้าสิบเอ็ด ซึ่งเข้าทางนี้ก็เจอฝูงหมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะปรึกษา ทางฝ่ายพัฒนาชุมชนว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องหมาจรจัดได้ยังไงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจนทำอะไรจ๊ะ โอ้วันนี้ออกมาเดินกันสวัสดีพี่
เอาวันนั้นมาลอกคลอง
อ๋อ
เนี่ยที่บอกตรงนี้สิบตาราง
จำได้อยู่
ครับจำได้อยู่วันนั้นได้คุยกับป้าอยู่
วา
ใช่ค่ะ คุยกันอยู่วันนั้น
อืม
แต่ที่พี่เข้ามาเขาไม่ได้เข้ามาที่บ้านเขาเข้ามาบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมเพราะวันนั้นเข้าได้บ้านที่เจอตัว
พี่สาว
ครับ
เนาะ
ก็วันนั้นมาก็เห็น
เอ๊ะฝั่งนู้นเป็นบ้านใครอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็น
แล้วเข้าทางไหนอ่ะ
เข้าตรงประตูตรงข้างหน้านั่นไงคะที่ผ่านมา
ต้องผ่านบ้านร้างเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าวเข้าไงเนาะ
ถึงบ้านล้างมีประตูค่ะเขามีประตูด้านหน้าอยู่ค่ะ
อืมโอ้ไม่ไหวไม่พ้นหมาแล้วมั้ง
ได้ได้ไหมครับไป
ต้อง
ผ่านหมาผ่านหมาเลยไหม
เดี๋ยว <laughs>
พื้นโอเคอยู่ไหม
มันก็ไม่ค่อยโอเคหรอกค่ะ
โอเคอยู่นะ
อ่าเตียงเออใช่วันนั้นเข้ามาดูทีแล้วลืม
มันหักข้างในนี้เหรอที่บอกว่าที่มันพังอ่ะในห้องนี้เหรอ
ค่ะ
ห้องนี้เหรอเปิดได้ไหม
ก็เจ้าบ้านเขาดันเอากุญแจไป
อ๋อล็อกอยู่
เพราะไปบวชชีอยู่สามวัน
อันนี้อันนี้ที่พูดถึงใช้ซิลิโคนอุดอะยังพอได้อยู่หลังคาที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยคือมันไม่ถึงกับกรอบไง
นี่ไงเคยซื้อมาใช้แล้วทีนี้เราแบบไม่ ซิลิโคนเคยซื้อมาอัด
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันหาไอ้นี่มาแปะได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเคยซื้อมาอัดแล้วทีนี้แบบเขาไม่ว่างก็ไม่รู้มันจะแข็งไปยังไง เพราะมันนานแล้ว
แอบดูหม้อข้าว อ้าวไม่ได้หุงข้าว
ไม่ได้หูค่ะ
ข้าวเหนียวกินหมดยังเอามาแบ่งหน่อยเร็ว
มีมี
<laughs> เปล่าพูดเล่น
เออ
พี่ปูนี่หัวหน้าฝ่ายคนใหม่นะ
นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ประธาน
นี่ได้มาม่ากินกับข้าวแล้วเห็นไหม
ประธานประธานกำลังทำที่ว่าการแบบว่าชุมชนหนูทำใหม่หนูเอาที่
นี่ไงป้าแกนบอกกินมาม่ากับข้าวคราวนี้ละได้ละ
ประธานปีนี้
ก็ซื้อบางทีส่วนมากจะซื้อมาม่าเอาไว้แล้วก็ไว้ต้ม
คนเก่า เพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันแต่เขาเป็นผู้ชายเราก็เลยให้
อืม
กิน
ใช่
เวลาหิวหิวว่าเดินไม่ไหวก็ไม่ต้องออกไปตากแดดเดี๋ยวเป็น
ใช่
หนูว่าไปได้แต่บางทีเขาผู้ชายเขาใจนี่กว่าให้ให้ให้เกียรติ
ลม